สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องคำนำโชคพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้เฮากะ หดสวนพี่น้อง ป้าไก่เพิ่นเลี้ยงไก่
ขุดสวน
เพิ่นเลี้ยงไก่ยั่วๆอยู่ไก่พันธุ์ได้นี่นะ เพิ่นเลี้ยงไก่พันธุ์พี่น้องเอ้ย เอาอาหารมันกินละมัน ให้เพิ่นไก่เพิ่นเลี้ยงไก่พันธุ์
ลองเอาหัวอาหาร
เอามันคือ มันเม็ดใหญ่มันสิกินได้บ่
ได้
พอแล้ว
ตามหน่อยปุ๊
ไปหาก็สิไปหาหดสวนหดผักกับป้าด มักถั่วแห่พี่น้องเอ้ยโพดโพ โพดโพด ดกดกมักถั่วแห่นี่ไง กินกับเมี่ยงเด้อเนาะพี่น้องป่นปลากับเมี่ยง แม่บ่ ของมักถั่วแห่ดำอยู่ในเฮือนนำมักถั่วแห่เขียวเฮือนแม่ใหญ่จื้น มักถั่วแห่แหละ หังบ่ได้ใส่ผุ่นมันเนาะ ผาด คือผาดแห้งแท้วะ
ธรรมดามันก็ผาดเป็นแบบนี้
ฮะ
แนวมันผาด
แนวผาด
ผาดทุกพวกเลย
เนี่ยมันผาดปกติก็มักเฮซี่นะบ่ได้ผาด
สวัสดีพี่น้อง
หดฟัก
ผักก่อนเด้อ รุดผักสองหมู่เลย
เดี๋ยวไปส่งสการมาได้เหมือน บ้านโนนหัง เพิ่นสิไปส่งสการพี่น้องเอ้ย พอดีเฮาอยู่กับน้องคิวสองคน
รดน้ำสองมื้อ ผักบัวมันจะเงาใหญ่ จะเสียจะหัวเลย
มันอันด้วงสิบ่เจาะบ่เวลาแคนมันน่ะเนาะ เราเก็บกู้หัวมันหาเด้
จอดอก
เขายันมอดเจาะหรือว่าด้วงเจาะนะของอีแม่น่ะหล่นป๊อกหล่นป๊อกอยู่กลางคืนน่ะ มอดเจาะมัน ป้าผักบัวนะพี่น้องเอ้ย มีแต่หัวใหญ่ๆ หมักถั่วจะมันสิได้กินอยู่เฮ้ย
มันบ่ได้รดน้ำมันตายมัน
บ่ส่งเด้ บ่ส่งสิได้กินหมักถั่วกะ
มันบ่ขึ้นซะ
บ่แม่นแนวมันจะคือแบบ ใบมันบ่ใหญ่ใบมันบ่ฮึกอะเด้ แนวนี้น้อยใส่คือหมักถั่วขาวหมักถั่วลายน่ะ
ดินมันแหนนดินมันคือดินแถวนี้นะ
บ่
ดินมันเป็นดินด่าง
โอ้
ดินแข็ง
ผักหอมเปาะไว้เด้คือบ่ใหญ่ผักอันนี้บ่ใหญ่จักเทื่อนะ เด้อ ผักสลัด ผักหยังก่อนนี่นะ นี่
ทับภาษา
เคยปลูกปีกายนี่งามงาม ปลูกปีกายนะพี่น้องเอ้ย
โอ้มีเวลาใส่ปุ่มกัน งามกว่า
หดผักปลูกสิได้กินแล้วน้องคำก็ได้ ยังแต่ไปใส่ฝุ่นเนาะ
ลงแล้ว
เอาฝุ่นคอกใส่ได้สะ จะบ่ฝุ่นคอกใส่
มันบ่ทันได้ใจ
แม่นบ่เฮ้ยฝุ่นในหน้าบ้านนะ คือว่าใส่รถเข็นแล้วมาจูดไว้นี่ เอาใส่มันก็งามเลย เอาใส่รถเข็นแล้วมาอันนั้นไว้ เพิ่นสิไปส่งสการมื้อนี้พอดีเราสิอยู่กับน้องไอคิวสองคนพี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดเวียกค่ะ ไปทำงานของเพิ่น นานๆสิมีเทื่อหนึ่งนานๆก็ไปเทื่อหนึ่ง
พริกเลี้ยงมันก็มีฝุ่นครับ
บักพริกก็สิตายเบิดแล้วแหละ ผู้เจ้าก็บ่รดมัน บ่อนแน่บ่อนข่อยขายอันนั้นนะมันคือขาวสนิมเนาะมันถือถ่านแดงแล้วมันขาวสนิมบ่ มันบางเบิดเลย
ตื่นน้ำ
โอ้
น้ำ
โอ้ ไอ้หมักถั่วเพิ่นพี่น้องเอ้ย จะสิได้กินหมากหรือบ่เนาะหมักถั่วเพิ่นยังบ่ได้ใส่ข้างมันซ้ำมันลามเครือเลยนี่ หมักถั่วแนวน้อยบ่ อืม
<coughs> มันใหญ่มันบ่งาม
เพราะ
ยืดถึงลำเลย
พี่น้องอันเพิ่นยังบ่มีเวลาอัน จอดเล็กเลยพี่น้องเอ้ยข้าเจ้า เพิ่นเที่ยวแต่ลงมาส่องน้องไอคิวคันบอกน้องไอคิวเมื่อบ้านเพิ่นจังสิมีเวลาจอดคือสิมื้อหนึ่งก็คือสิแล้วจอดเล็กนี่ค่ะ จังสิมีเวลาจอดเล็ก เฮ็ดผู้เดียวเอาเสือก ดึงข้างนั้นดึงข้างนี้เบิดมื้อย่างอยู่แถวลาวไม้นี่ จักสิได้ส่ำใดแหล้วเนาะ หลังคาน่ะยังบ่ทันว่าเลย โอ้ย เฮ็ดไปเรื่อยๆเลยพี่น้องเอ้ย ตามงบให้แหละ งานกำลังบ่ได้ใหญ่หลังน้อยๆ เฮ็ดพอได้อยู่ได้เซา พอได้ไว้เครื่องไว้ของ เพิ่นยังหดผักยังบ่ทันมา หามาปลาเพิ่น ปะหาสิพาพี่น้องไปเบิ่งน้องไอคิวกับเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะให้อาเพิ่นเอาท่า เสียงเพิ่นคือห้องกากะอยู่ทางในเนาะ คิวเอ้ย ฮะเป็นอะไร บ่ เป็นอะไรเอ่ย ฮะ เออ อืม เด็กลูกเลย ฮะ เด็กลูกแล้วบ่ เพิ่นอยู่กับอาเพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เอออยากลูกแล้วบ่เฮ้ย ก็ได้ยินเสียงดังๆเด้อฮะ
ลุกแล้ว
พี่น้องคลิปนี้เราก็สมาพาควรจะได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สบายดี คิวเอ
สบายดี้
ย
สบายดี
เออ ไปป้าเด้อเด้อ นอนเด้อ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs> พูด